ช่อง KB Auto Review แหล่งรวมความรู้ด้านยานพาหนะเทคโนโลยีและระบบขนส่งยุคใหม่วันนี้เราจะเจาะลึกโครงการรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี สองพันยี่สิบหก หรือที่เรียกกันว่า Royal Thai Line ระบบขนส่งทางรางที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางยุคดิจิทัล เน้นความรวดเร็วความสะดวกสบายและประสิทธิภาพเหนือกว่าทุกโครงการที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด จากภาพรวมโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ Royal Thai Line ถูกพัฒนาเป็นโครงการนำร่องก่อนก่อสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงขนาดใหญ่ โดยมีเส้นหลักเดินรถเชื่อมเมืองสำคัญทั้งสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้รองรับผู้โดยสารตลอดปีโครงการนี้ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรรมไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากยุโรปและญี่ปุ่น เพื่อให้ได้มาตรฐานระดับโลกทั้งด้านความปลอดภัย ความเสถียรและการบำรุงรักษา สถาปัตยกรรมตัวรถถูกคิดใหม่ทั้งหมด ดีไซน์ลู่ลมรับแรงต้านลมต่ำโดยซีลสีภายนอกเน้นสีทองเมทัลลิกคู่กับสีน้ำเงินเข้มแสดงถึงตัวตนแห่งราชอาณาจักรไทย ขณะที่โครงสร้างตัวรถและตู้โดยสารผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยเกรดการบินผสมโพลิเมอร์เสริมแรงน้ำหนักเบา ช่วยลดน้ำหนักได้กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนทำให้สามารถลดการใช้พลังงานขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนของ Royal Thai Line ใช้ขุมพลังไฟฟ้าเกรดนวัตกรรมจากยุโรปและญี่ปุ่น ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมเฟอร์โรฟอสเฟตความจุสูงขนาด ห้า เมกะวัตต์ และกลไก Regenerative Braking ช่วยกักเก็บพลังงานจากการเบรกกลับคืนสู่แบตเตอรี่ ลดค่าใช้จ่ายพลังงานลงอย่างมากโดยสามารถเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขณะที่อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ถูกออกแบบให้ใช้งานได้นานกว่า สิบ ปีโดยไม่เสื่อมประสิทธิภาพ ตัวรถติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และกล้องวงจรปิด สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวเพิ่มความมั่นใจด้านความปลอดภัย นอกจากนี้ภายในยังมีระบบ เอ ไอ ที่คอยตรวจสอบสถานะโครงข่ายระบบไฟฟ้าและการสั่นสะเทือนแบบเรียลไทม์แจ้งเตือนว่าต้องซ่อมก่อนเสียหายใหญ่ ทั้งแสดงไปยังศูนย์ควบคุมการเดินรถอัตโนมัติเพื่อจัดทีมเข้าซ่อมอัตโนมัติ สร้างความมั่นใจต่อผู้โดยสารสูงสุด ภายในตู้โดยสารมีการออกแบบที่เอื้อต่อผู้โดยสารทุกกลุ่ม ตั้งแต่ห้องมาตรฐานจนถึงชั้นพรีเมียมและ วี ไอ พี สำหรับผู้เดินทางทางธุรกิจหรือเดินทางไกล พัฒนาด้วยเบาะหนัง พี ยู แบบ Ergonomic ปรับเอนนอนได้สูงจอทัชสกรีนส่วนตัวพร้อมระบบความบันเทิง ช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และปลั๊กไฟพร้อมระบบ Wi-Fi ความเร็วสูงครอบคลุมตลอดสายอีกทั้งยังมีโซนที่เป็นห้องเงียบสำหรับทำงานหรือพักผ่อนโดยไม่มีเสียงรบกวน บริการเสริมในขบวนรวมถึงห้องอาหารเคลื่อนที่ระดับภัตตาคารที่ให้บริการอาหารไทยสูตรต้นตำรับเชื่อมกับวัตถุดิบท้องถิ่นจากแต่ละภูมิภาค บาร์เครื่องดื่ม non-alcoholic พร้อมเมนูเฉพาะเดือนนอกจากนี้มีโซนเด็กเล่นและมุมอ่านหนังสือ เหมาะสำหรับผู้โดยสารทุกวัยทั้งยังมีพื้นที่วางจักรยานรถเข็นคนพิการหรือสัมภาระขนาดใหญ่ ระบบควบคุมการเดินรถใช้ เอ ไอ อัจฉริยะ Smart Rail เอ ไอ System ร่วมกับ จี เอ็น เอส เอส และ LiDAR ในการตรวจจับตำแหน่งและสิ่งกีดขวาง ช่วยให้สามารถใช้การเดินรถอัตโนมัติเต็มรูปแบบ เอ ที โอ Level สาม จัดสรรเที่ยวรถตามเวลาจริงรองรับปริมาณผู้โดยสารหนาแน่นและลดความหนาแน่นบนราง Royal Thai Line จึงมีความถี่สูงกว่ารถไฟแบบเก่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และลดเวลาเดินทางได้ครึ่งหนึ่ง เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่จากเดิม สิบสี่ ชั่วโมงเหลือไม่เกิน สาม ชั่วโมง ระบบความปลอดภัยเชิงรุกมีทั้งระบบป้องกันการชน Preventive Collision System ที่ตรวจจับแบบเรียลไทม์หากใกล้ชนรันเวย์ก็จะเบรกอัตโนมัติระบบกันลมข้าง Crosswind Compensation ช่วยรักษาเสถียรภาพขณะลมแรงและระบบดับเพลิงอัตโนมัติในทุกตู้โดยสาร รวมถึงกล้องตรวจจับการบุกรุกและระบบล็อกทางเข้าที่ควบคุมผ่านไบโอเมตริกประตูเปิดโดยเซ็นเซอร์จดจำใบหน้าหรือ คิว อาร์ Code เพื่อให้เข้าได้เฉพาะผู้โดยสารที่มีบัตรโดยสารเท่านั้น การเชื่อมต่อเส้นทาง Royal Thai Line กับระบบขนส่งมวลชนเมืองหลวงทำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Rail Link และรถเมล์ทั้งยังมีจุดจอดรถยนต์ร่วม Park and Ride และสถานีเชื่อมต่อจักรยานสาธารณะ Bike and Ride ทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทาง Door to Door ได้อย่างสะดวก ด้านอำนาจส่งเสริมเศรษฐกิจโครงการนี้คาดว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสูงขึ้น ตลอดสายจะมีศูนย์พาณิชย์จับกลุ่มอาหารท้องถิ่น ศูนย์บริการอัจฉริยะ Smart Service Center และธุรกิจบริการเชื่อมโยงกับการเดินทาง เช่น ค่าเช่าท้องถิ่นและแอปขนส่งส่วนบุคคล รองรับนักท่องเที่ยวทำให้เกิดแหล่งรายได้ใหม่ให้แต่ละจังหวัดเชื่อมต่อกับระบบรางนี้ การทำงานร่วมกับเทคโนโลยีสีเขียวยังเด่นชัด Royal Thai Line ออกแบบมาให้เป็นระบบรางเน้นความยั่งยืน Sustainable Rail ลดคาร์บอนปลดปล่อย ซี โอ สอง ได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรถยนต์ พลังงานที่ใช้มาจากโซลาร์ฟาร์มที่สร้างขึ้นตามแนวรางและสถานี มีความสามารถในการเก็บพลังงานล่วงหน้าต่อวันเทียบเท่าเส้นทาง หนึ่งพัน กิโลเมตร ข้อมูลทางเทคนิคสำคัญอาทิความเร็วสูงสุด สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง วิ่งระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ชาร์จอายุแบตเตอรี่ สิบ ปี เบรกแบบ Regenerative เสถียรภาพแรงลอลิงมอม้า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เซ็นเซอร์ LiDAR สามร้อยหกสิบ องศา และระดับการทำงานอัตโนมัติ เอ ที โอ Level สาม เป็นมาตรฐานของโครงการชูความทรงพลังทั้งในแง่เทคโนโลยี การเดินทางและเศรษฐกิจ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของโครงการรถไฟความเร็วสูงรอยัลไทยไลน์ปี สองพันยี่สิบหก ที่เป็นทั้งความภาคภูมิใจของนวัตกรรมไทย เทคโนโลยีสีเขียวและยุทธศาสตร์เชื่อมโยงอนาคตที่พร้อมเปลี่ยนโฉมการเดินทางในภูมิภาคและยกระดับประเทศไทยไปสู่อาเซียนยุคใหม่ หากคุณสนใจเรื่องราวยานยนต์เทคโนโลยีเครื่องบินรถถัง หรือต้องการติดตามรีวิวแบบจัดหนักเชิงลึกอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณรับรองว่าเราจะพาคุณไปพบกับเนื้อหาที่น่าสนใจ ถูกต้องและเป็นประโยชน์ทั้งในและนอกโลกยานยนต์ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก สวัสดีครับ